ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ความคิดถึงที่โหยหาถามหากันมากมายนะคะ ต้องขอบคุณมากๆที่ยังรักและคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา งวดที่แล้วเนี่ยพอดีว่ามี มี ธุระด่วนนะคะ กับการเดินทางไปแสวงบุญเนาะนะคะ ก็ทำให้ไม่ได้ออกอากาศในคลิปที่แล้วก็มีคนถามหาเยอะมากเนาะก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า แต่ว่ามันเป็นแผนงานแผนการของการเดินทางนะคะ ที่กระทันหันนะคะ ก็เลยรีบไปกันเนาะก็เลยไม่ได้แจ้งทางแฟนคลับ ก็เลยทำให้แฟนคลับคิดถึงกัน แล้วก็บวกกับอาจารย์ได้แจ้งทาง เฟซบุ๊ก แล้วนะคะ สมาชิกท่านไหนที่อยากติดตามก็สามารถเข้าไปเป็นเพื่อนได้ในอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์สองนะคะหนึ่งเต็มแล้วนะคะ ต้องไปสองเนาะนะคะ แล้วก็อาจจะมีการลงตัวเลขหรืออะไรต่างๆใน Facebook ให้นะคะ ประมาณนั้นก็ อาจจะ เอ่อขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลง แล้วก็ไม่ได้แจ้งข่าวล่วงหน้านะคะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน แล้วก็ในคลิปนี้อาจารย์โอ๊คฝากมาบอกว่าไม่สามารถมาออกรายการได้เพราะคิวงานแน่นนะคะ ไม่ออกออกอากาศให้ไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันเนาะนะคะ ประมาณนั้น ก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆเหมือนเดิมค่ะนะ ก็วันนี้คงไม่มีอะไรก็คงอาจจะต้องมาออกรายการเหมือนเดิม แต่ก่อนที่จะว่าไปก็คงต้องแนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์และเป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์รวมไปจนถึงการเป็นผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณค่ะช่วงนี้อาจารย์ขอเบรกพักการสอนนะคะยังไม่สอนอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ายังมีเรื่องของโควิดเข้ามาร่วมด้วยและก็ไม่พร้อมที่จะสอนเพราะว่า สุขภาพก็อาจจะมีปัญหาตามมานะคะก็เลยไม่เอาดีกว่าเนาะนะคะแล้วก็ท่านใดอยากเรียนเป็นการส่วนตัวก็สามารถกิ้งก้างเข้ามาหาอาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ได้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ได้ค่ะนะคะประมาณนี้แล้วก็ ช่วงนี้อาจารย์ต่ายจะขอพักการการออกอากาศนะคะเป็นระยะเวลายาวๆยาวๆไปเลยนะคะอาจจะไปออกอีกทีอาจจะเป็นต้นปีหน้าหรือปีหน้าไปเลยนะคะซึ่งยังไม่ได้กำหนดแน่นอนว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะเพียงแค่คุณกดติดตามกด กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามที่มีระฆังสองขีดกิ้ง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 นะคะเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าพวกเรามาแล้วนะคะจะได้ไม่พลาดการติดต่อเนาะแต่ตอนนี้อาจารย์ขอพักก่อนละกันนะคะแอบไปเลยเงียบๆรวยรวยรวยเงียบๆเลยนะคะประมาณนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสมาชิกที่เป็น วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายไม่ต้องกังวลใจนะคะอาจารย์ยังให้เหมือนเดิมนะไม่ต้องกังวลใจหรืออาจจะมีการให้มีไลฟ์สดในกลุ่มของ วี ไอ พี เท่านั้นเองนะคะประมาณนี้เนาะท่านใดก็ติดตามตรงนั้นละกันนะคะประมาณนี้เพราะว่า ไม่ไม่ไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่รู้จะทำอย่างไรไม่รู้จะทำอย่างไรนะก็ตามนั้นละกันค่ะนะก็คง อาจจะไม่พูดอะไรเยอะก็อาจจะต้อง ขอบคุณสมาชิกที่ติดตามผลงานอาจารย์ต่ายมาตั้งแต่ปีห้าแปดนะคะห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า อ่านะคะเป็นเวลาแปดปีนะคะโอ้นานจังเลยเนาะอาจารย์ก็ต้องบอกอืมนานจริงๆค่ะแล้วก็โดยเฉพาะช่วงของปีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองช่วงนั้นต้องบอกว่าเป็นปีแห่งเป็นปีบูมเป็นปีแห่งการที่ ไม่สามารถจะจดไม่สามารถจะลืมความรู้สึกตรงนั้นได้เลยนะคะเป็นปีแห่งการที่อาจารย์ได้เป็นศึกรองชนะเลิศอันดับสองของงานศึกชิงเจ้าหมอดูอันนี้นะคะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะโด่งดังมากจริงๆไม่ได้บังนิดเดียวนะดังมากนะดังมากแล้วก็มีแฟนคลับจำนวนแบบโอ้โหมากมายจนคิดว่าตัวเองเป็นดาราแล้วอ่ะอืมอาจารย์ต่าย fever เลยตอนนั้นอ่ะอืมนะคะเกิดความ Amazing กับตัวเองนี่อะไรเกิดขึ้นอะไรกับฉันรู้สึกมีความสุขมากๆนะคะแต่ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแปดปีที่ผ่านมาก็ รู้สึก มีความสุขนะคะมีความสุขมากๆแล้วก็ถึงแม้ทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่คาดคิดนะคะก็ เข้าใจนะเป็นวัฏจักรของของคนเรานั่นเองเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะเป็นเรื่องธรรมดาก็เช่นเดียวกันวันนี้อาจารย์ต่ายก็มาขออำลานะคะขอหยุดยุติการออกอากาศ ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการ พักผ่อนนะคะแล้วก็พอดีอาจารย์จะไปเปิดธุรกิจนะคะก็อาจจะมีเวลาที่ไม่โอเคแล้วนะคะอาจจะไม่ว่างที่จะมาทำอะไรอย่างนี้นะคะประมาณนั้นก็เลยคิดว่าจะบายนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมาชิกของเราอาจจะมีเรื่องของสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่านเองแล้วก็มีอาจารย์เชื่อว่ายังมีอาจารย์เก่งๆอยู่อีกหลายท่านที่อยู่บน YouTube ของเราเนี่ยค่ะนะคะให้ความสำคัญกับตัวท่านได้อีกก็คงอาจจะวันนี้คงอาจจะต้องมาขออำลาและขอบพระคุณสมาชิกของเราทุกคนเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนอาจารย์ต่ายมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายและ ทุกๆครั้งที่เรามีการออกอากาศนะคะ วันนี้อาจารย์คงจะ รู้สึกเสียดายแต่ก็ต้องไปนะคะ สำหรับอาจารย์โอก็ของงดการออกอากาศเช่นเดียวกันเพราะงานแน่นนะคะ ทุกคนเริ่มมีภาระเริ่มอยากทำธุรกิจของตัวเองกันอาจารย์ก็เช่นเดียวกันก็คงอาจจะต้องขอบ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการแล้วกันค่ะนะคะประมาณนั้นหรืออาจจะไปติดตามผลงานหรือเจอตัวอาจารย์ต่ายได้ที่ตามห้างสรรพสินค้าโดยเฉพาะห้างเดอะมอลล์บางแคนะคะคุณจะเจออาจารย์ต่ายอย่างแน่นอนหรือเออโรบินสันสมุทรปราการนะคะประมาณนั้นได้เจอกันแน่นอนค่ะนะคะเพราะอาจารย์จะไปเป็นที่ปรึกษาทางด้านเบอร์โทรศัพท์ให้กับทางบริษัทดีแท็เขานะคะแล้วเจอกันตรงนั้นดีกว่าเนาะนะคะ วันนี้ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงของ ราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะก็กลับมาอีกแล้วครั้งหนึ่งเนาะเรามาดูกันค่ะในราศีเมษนะคะราศีเมษอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า High Priestess เขาบอกว่าคนเกิดราศีเมษช่วงนี้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะความหงุดหงิดความไม่เข้าใจความน้อยเนื้อต่ำใจได้ไม่ได้เหมือนกันแต่เป็นช่วงของการที่คุณอาจจะต้องใช้เวลาที่ตรงนั้นที่จะ เสียไปเนี่ยเอามาศึกษาหาความรู้จะดีกว่า รวมไปจนถึงการ การสวดมนต์ไหว้พระธรรมะธรรมโมศีลทานภาวนามากๆจะเป็นส่วนที่ทำให้คุณได้มีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหมได้นะคะประมาณนั้นเลขที่ให้คือสามสิบค่ะลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะคะ ต่อไปค่ะ วันนี้อาจารย์มั่นใจนะว่าศูนย์น่าจะกลับมาอีกแล้วนะคะ มองดูดีๆ <laughs> มองดูดีๆแล้วคุณจะมีโชคค่ะนะสำหรับของราศีพฤษภนะคะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า The Sun นะคะช่วงนี้คุณมีโอกาสของการเริ่มต้นใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆได้ไหมได้จะประสบความสำเร็จได้ไหมได้เช่นเดียวกันกับหมายเลขเจ็ดหกค่ะนะคะก็เป็นช่วงแห่งการเริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ๆเมื่อใดก็ตามที่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้รีบไขว่คว้าเลยมันจะสร้างความมั่นคงในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะนะคะต่อไปค่ะราศีมิถุนค่ะนะคะ เอออาจารย์ยังไม่ได้บอกปะอ่าราศีพฤษภเจ็ดหกนะคะราศีเจ็ดหกนะอ่าราศีพฤษภเจ็ดหกนะคะต่อไปค่ะราศีมิถุนช่วงนี้ คนราศีมิถุนจะมีโอกาสของการเดินทางไกล ได้ไปนู่นไปนี่ทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นช่วงของการจับปลาสองมือทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ไหมได้นะคะโดยเฉพาะการทำงานไปสัมพันธ์กับคนต่างประเทศได้ไหมยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะกับหมายเลขสี่เจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะราศีกรกฎนะคะช่วงนี้ราศีกรกฎมีเรื่องต้องคิดเรื่องต้องตัดสินใจหลายๆเรื่องเข้ามานะคะแล้วก็เป็นช่วงของการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะรักต้องเลือกรักต้องตัดสินใจว่าจะเลือกอะไรดีนะคะกับหมายเลขสองห้าค่ะ ต่อไปค่ะราศีสิงห์นะคะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า Hierophant เขาบอกว่าคนราศีสิงห์นะคะเป็นช่วงแห่งการที่จะประสบความสำเร็จนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคอยคุ้มครองได้ไหมได้เช่นเดียวกันเป็นเป็นราศีแห่งการที่เป็นผู้ให้เป็นผู้ที่จะได้รับการช่วยเหลือได้ไหมได้เหมือนกันหรือไปช่วยเหลือเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นคาดคะเนอะไรไม่พลาดนะคะประมาณนั้นแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภสร้างกุศลผลบุญแล้วคุณจะมีโชคค่ะกับหมายเลขหนึ่งเจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะราศีกันค่ะราศีกันได้ไพ่ของคำว่าเอ่อ Emperor นะคะเจ้าชะตาจะเป็นช่วงของการที่เหมือนกับ มีภาระมากขึ้นหนักหน่วงมากขึ้นทำอะไรไว้วางใจใครไม่ได้ต้องลุยต้องทำอะไรด้วยตัวเองเป็นคนใจร้อนนะคะช่วงนี้ใจเย็นๆร่มๆนิดนึงนะคะ ตึกตองนิดนึงละกันใจเย็นๆละกันนะคะบางครั้งก็เข้าใจอยู่ว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างเรามอบหมายให้ใครทำแล้วทำไม่ได้ดั่งใจมันไม่เหมือนกับเราทำใช่ไหมก็ใช่ไม่เถียงนะคะแต่ขอให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในการงานการเงินและโชคลาภของคุณอย่างแน่นอนค่ะกับหมายเลขเจ็ดห้าค่ะ ต่อไปค่ะราศีตุล คนราศีตุลได้ไพ่ของคำว่า Hangman นะคะเจ้าชะตาช่วงนี้อาจจะมีปัญหาที่ไปสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องกระดูกกล้ามเนื้อไขข้อได้ไหมได้นะคะให้ระวังเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งนะคะหมั่นเพียรพยายามทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะคะทำบุญกุศล ไป ปล่อยชีวิตโคกระบือก็ได้เช่นเดียวกันนะคะปัญหาแต่ละอย่างหนี้สินต่างๆที่เข้ามาอาจจะเรื้อรังยืดเยื้อยาวนานแต่สามารถถามว่าสามารถจะหมดได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้อย่างแน่นอนก็มีโอกาสที่จะหมดไปได้อย่างแน่นอนนะคะกับหมายเลขหกสิบค่ะต่อไปค่ะราศีพฤศจิก ได้ไพ่ของคำว่า Temperance เขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตอย่างแน่นอนนะคะมีย้ายบ้านย้ายงานนะคะย้ายแผนกย้ายสาขาได้แน่นอนนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นโอกาสของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมใช่ค่ะแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะต้องวิเคราะห์ตึกตองไต่ตองก่อนว่าออกไปแล้วไปได้งานแล้วดีขึ้นไหมทำแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นหรือเปล่าประมาณนั้นเลยนะคะแล้วก็อาจจะใจร้อนอยากจะให้มันได้ดั่งใจแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาในการตึกตองก่อนอย่าเพิ่งผีผามอย่าเพิ่งรีบร้อนแต่เปลี่ยนแปลงไปแล้วจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะรอเวลาอย่างเดียวกับหมายเลขสามสามค่ะต่อไปค่ะราศีธนูนะคะได้ไพ่ของคำว่า judgment ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการที่ อาจจะเป็นช่วงของการที่ไปทำบุญสุนทานมากขึ้นปล่อยนกปล่อยปลาศีลทานภาวนาให้มากขึ้นได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นช่วงแห่งการที่อาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับ ผู้ป่วยอาพาธพระอาพาธพระสงฆ์วัดโรงพยาบาลสงฆ์ได้ไหมก็ได้หรือพระอาพาธก็ได้อย่างเงี้ยค่ะจะเสริมบุญเสริมโชคชะตาให้ตัวเองดีขึ้นนะคะกับหมายเลขหนึ่งห้าค่ะ ต่อไปนะคะ ราศี มังกรนะคะได้ไพ่ของคำว่า Chariot คนราศีมังกรอาจจะมีเรื่องของลับลมคมในเรื่องของความไม่เป็นกันเองไอ้เรื่องของความที่ เขาเรียกว่าอะไรบอกใครไม่ได้นะคะประมาณแต่เป็นคนที่เก่งเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะเป็น คนที่มีความรู้หลายด้านได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะก็ต้องบอกว่าอดทนและต่อสู้ต่อไปค่ะรับรองว่าคนราศี มังกรจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะกับหมายเลขเจ็ดสามค่ะต่อไปค่ะราศีกุมนะคะได้ไพ่ของคำว่า The Fool เจ้าชะตาจะเป็นช่วงของการที่กล้าทำกล้าเสี่ยงนะคะ เป็นช่วงของการที่ อ่าอ่า อะไรมองอนาคตมองความก้าวไกลไปทางข้างหน้าได้ไหมได้นะคะมีโอกาสของการประสบความสำเร็จได้ไหมได้โดยเฉพาะ การเสี่ยงโชคการทำอะไรเสี่ยงๆจะประสบความสำเร็จกับหมายเลขสองเจ็ดค่ะนะคะต่อไปค่ะไพ่ของคำว่า Empress เขาบอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นช่วงของการที่จะประสบความสำเร็จนะคะมีความสุข สมบูรณ์นะคะเป็นคนที่เหมือนกับ perfect ไปทุกเสียทุกเรื่องเลยนะคะอยากจะทำขายของแบรนด์ขายของมียี่ห้อหรือมีความสุขได้ไหมได้นะคะมีคนคอยดูแลคุ้มครองได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะนะคะกับ หมายเลขเจ็ดห้าค่ะเนาะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เออครบละ <laughs> อีกเดิม เนาะประมาณก็หมดไปแล้วค่ะกับสิบสองราศีราศีไหนจับเงินล้านนะคะประมาณนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวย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 ไปอย่างนี้ตลอดเวลานะคะแล้วก็ สมาชิกใดที่เป็นสมาชิกอยู่ วี พี อยู่ต้องบอกก่อนนะคะว่าอาจารย์ยังให้หวยอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลว่าอาจารย์ไม่ออกรายการแล้วจะไม่ได้ให้นะคะเลขเด็ดตาทิพย์ก็ยังคงส่งให้อยู่นะคะประมาณนั้นกับคนที่อยู่ในกลุ่ม วี พี นะอาจารย์ยังให้อยู่ไม่ต้องกังวลใจนะคะอ่าก็แต่ท่านใดที่อยากจะเข้า วี พี ก็เข้ามาที่หมายเลขนี้ได้นะคะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสองแปด สองหกสองหก และ ไอ ดี ไลน์ หกสามห้าเก้าหนึ่งห้า ค่ะแล้วพบกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ได้เหมือนเดิมนะคะประมาณนั้นถ้าท่านอยากจะทำบุญก็พิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญถ้าท่านอยากจะ เข้ากลุ่ม วี พี ก็พิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปรายละเอียดเข้าไปให้จากราคาป้ายลดไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหนึ่งเส้นนะคะจะได้ วี พี สามงวดอ่ะอย่างนี้ค่ะเป็นหมายเศรษฐีซึ่งมีความ Amazing ของมันก็คือจะมีตัวเลขขึ้นนะคะหนึ่งเส้นก็จะได้ วี พี ออกอาจารย์ต่ายสามงวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่ง หนึ่งสูตรนะคะแล้วก็ แถมปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ให้อีกหนึ่งเล่มค่ะนะคะประมาณนั้นแล้วก็ท่านที่เป็นสมาชิกสามเส้นนะคะจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสามงวดสิบงวดสามเส้นนะคะสิบงวดนะคะได้ได้สูตรหนึ่งและสูตรสองค่ะนะคะประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็ ยังได้ วี พี สิบงวดส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะอาจจะเป็นหมายเศรษฐีหยกขาวนะคะหยกเขียวนะคะ กำไลนิลนะคะแล้วก็ หยกน้ำผึ้งนะคะปีเสียเปลี่ยนสีก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสามารถทักเข้ามาหาอาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้เลยนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หกและ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ สามารถทักทายคุยกันได้นะคะไม่มีปัญหา ง่ายๆนะคะประมาณนั้นเลยเนาะก็คุยกับอาจารย์ต่ายได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆตลอดปีและตลอดไปค่ะนะคะประมาณนี้วันนี้อาจจะต้องบายบายนะคะลาก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะคะอาจจะไม่ใช่ปีนี้อาจารย์ต้องขออนุญาต กล่าวลากับแฟนคลับเราก่อนนะคะเพราะว่า อาจารย์จะหันไปทำธุรกิจนะคะอาจจะไม่มีเวลามาทำในตรงส่วนตรงนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดอยากจะคุยอยากอะไรก็สามารถกิ้งก้างเข้ามาคุยกับอาจารย์ต่ายได้เหมือนเดิมนะคะ วี พี ไม่ต้องตัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนะคะยังให้เหมือนเดิมส่วนเลขเด็ดตาทิพย์ จะมีส่งให้นะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจเนาะนะคะก็ ทำใจร่มๆสบายๆนะคะประมาณนั้นแล้วก็ขอให้มีความสุขรวยๆเฮงๆอย่างนี้ตลอดไปค่ะแล้วก็พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการค่ะวันนี้อาจารย์ต่ายคงอาจจะต้องลาท่านแล้วนะคะแล้วก็อาจารย์โอ๊คไม่สามารถมาอ่านรายการได้ขอลาตรงนี้เลยเหมือนกันค่ะวันนี้อาจารย์ต่ายคงลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ อ๋อสำหรับมานักเรียนหรือสมาชิกนักเรียนของอาจารย์ต่ายอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลยก็ดีนะคะจะมีการไหว้ครูที่ชมรมอาสมเจษฎาในวันที่หกสิงหาคมสามารถไปเจออาจารย์ต่ายตัวเป็นๆได้ที่นั่นเลยกับอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวได้นะคะหรือว่าอาจารย์ท่านอื่นๆก็สามารถไปเจอกันที่นั่นได้ค่ะวันนี้อาจารย์คงบ๊ายบายไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ